สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศทุกท่านครับ ขออนุญาตทักทายพี่น้องประชาชนทั้งด้านข้างผมนี่นะครับ เยอะแยะทะลุออกไปถึงลานจอดรถตรงนู้นเลย ข้างหลังนี่ก็เกิน ป้ายของพรรคเข้าไปอีกนะครับ ขอเสียงข้างหลังหน่อยครับ ด้านหน้าผมนี่เต็มเอียดหมดแล้วนะครับ ด้านซ้ายนี่ลงไปบนถนนหนึ่งเลนต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่เดินทางแถวนี้ด้วย พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ นักประสาทวิทยาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมองเนี่ย เขากำลังศึกษากันว่า เวลามนุษย์แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะครับ จะคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต จะคิดว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร อะไรจะเกิดขึ้นอีกกี่สิบปี 20 ปี 30 ปีข้างหน้า เขามักจะเอาประสบการณ์ จากอดีต เหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีต เอามาเป็นปัจจัยในการคาดการณ์ในอนาคต เอาตัวอย่างง่ายๆครับ พวกเราทุกคน ที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ คิดอ่านว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไร เราก็ไปดูว่าเมื่อวานเราทำอะไร เมื่อวันก่อนนั้นเราทำอะไร กิจวัตรประจำวันของเราในแต่ละวันแต่ละวันเราทำอะไร เราตื่นเช้า เราดื่มกาแฟ รับประทานอาหาร เดินทางออกจากบ้านไปทำงาน ทำงานเสร็จก็แวะไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง แล้วก็กลับบ้านเข้านอน พรุ่งนี้ก็ตื่นมาทำแบบเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเป็นกิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำวันเหล่านี้อาจจะมีผิดแผกแตกต่างกันไปบ้าง ถ้าหากมีกิจกรรมพิเศษใดๆเกิดขึ้น แต่มันก็จะเวียนซ้ำอยู่แบบนี้อยู่ร่ำไป เวลาเราคาดการณ์ว่าในอนาคตของเราอีก10 ปี ชีวิตเราจะไปอยู่ตรงไหน เราก็คิดจากประสบการณ์ในอดีตของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา คิดจากประสบการณ์ในอดีตของเพื่อนพ้องน้องพี่ของคนในสังคมส่วนใหญ่ เราก็คิดอ่านว่าเดี๋ยววันนี้เราจบการศึกษา เราจะเข้าไปทำงาน เราจะมีเงินเดือน เราจะแยกครอบครัวออกมาสร้างครอบครัวของเราเอง เราจะมีลูกหลาน และเราก็จะมีรายได้ และเราก็จะมีตำแหน่งแห่งที่มีรายได้ที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆไป เราคิดอ่านกันเวลาจะวิเคราะห์ฟุตบอล เวลาจะคิดวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องเอาผลการแข่งขันในอดีตมาดู มาเปรียบเทียบกัน คงไม่มีใครกล้าหาญที่จะคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด7-0 ก็เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในอดีต พอมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในอดีต ก็ไม่มีใครกล้าวิเคราะห์ฟันธงว่าลิเวอร์พูลจะชนะแมนยู7-0 ในการต่อสู้ทางการเมืองครั้งสำคัญสำคัญของประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับ เวลาเราคิดอ่านเรื่องพวกนี้เราจะย้อนถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในอดีตไม่ว่าจะเป็นการอภิวัตสยาม 24 มิถุนายน 75 การต่อสู้ของมวลมหาประชาชนในวันที่ 14 ตุลา 16 การต่อสู้ของนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนในวันที่ 6 ตุลา 19 เหตุการณ์พฤษภา 35 เหตุการณ์การสลายการชุมนุมในเดือนเมษาพฤษภา 53 หรือไปไกลกว่านั้นก็ไปดูบ้านอื่นเมืองอื่นดูเหตุการณ์ปฏิวัติใหญ่ๆเช่นสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษจีนหรือรัสเซียเป็นต้น นี่คือการทำงานของสมองที่พยายามจะชักชวนชี้ชวนให้เราคาดการณ์อนาคตโดยดูจากประสบการณ์ในอดีต แต่เวลาเราคิดถึงอนาคตเรากลับเอาอดีตมาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจ โดยเราไม่รู้ตัวครับเหตุการณ์ในอดีตกลับกลายเป็นกรงขัง ล้อมกรอบความทรงจำของเราไว้ไม่ให้เรากล้าคิดอ่านสิ่งใหม่ๆในอนาคต เหตุการณ์ในอดีตกลับกลายเป็นการล้อมคอกไม่ให้เรากล้าเดินสู่เส้นทางใหม่ๆในอนาคต พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ การเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมที่กำลังใกล้จะมาถึงนี้ มีความพยายาม จะพาสังคมไทยย้อนกลับไปสู่อดีต ฝ่ายหนึ่งจะพาเราย้อนกลับไปสู่อดีตในช่วงทศวรรษที่ 2520 อีกฝ่ายหนึ่งจะพาเราย้อนกลับอดีตไปยังทศวรรษ 2540 ทศวรรษ 2520 ในสภาพสังคมการเมืองที่เราเรียกกันเล่นๆว่าประชาธิปไตยครึ่งใบ ที่อนุญาตให้มีการตั้งพรรคการเมืองได้อนุญาตให้มีการเลือกตั้งได้มีสสได้แต่แล้วบรรดานักการเมืองพรรคการเมืองสสต่างๆต้องไปอัญเชิญนายพลขุนศึกให้มาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็แบ่งเศษเนื้อให้กับสสให้กับนักการเมืองบางคนได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรีอยู่บ้าง เสร็จแล้วก็บริหารประเทศไปในลักษณะที่สนับสนุนกลุ่มทุนขนาดใหญ่กลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มทุนธนาคาร ในขณะเดียวกันบรรดานักการเมืองก็ร่วมมือร่วมใจกับระบบราชการเพื่อหาเศษหาเลยแสวงหาเงินทองตัดนั้นเงินทอนต่างๆ แล้วก็เอามาทำทุนในการลงการเมืองครั้งถัดๆไป ทศวรรษที่ 2540 มีความพยายามปฏิรูปการเมืองอยู่ในกระแสการปฏิรูปการเมืองโดยมีรัฐธรรมนูญ 2540 เป็นธงนำ ด้วยความหวังที่ว่าจะได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพพร้อมกับมีการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นและประกันสิทธิและเสรีภาพของประชาชน พี่น้องที่รักทุกท่านครับ รัฐธรรมนูญ 40 เปิดโอกาสให้พรรคการเมืองใหม่พรรคการเมืองหนึ่งซึ่งตั้งเมื่อปี 2541 ได้เข้ามามีอำนาจ นั่นก็คือพรรคไทยรักไทย พรรคไทยรักไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2541 แล้วก็มีการเชิญชวนสสเก่าในอดีตเข้ามาอยู่ในพรรค ออกแบบนโยบายแบบใหม่ทันสมัย ประกอบกับห้วงอารมณ์ของผู้คนเบื่อกับพรรคการเมืองแบบเดิมๆ จึงนำมาซึ่งชัยชนะเลือกตั้งเมื่อต้นปี 2544 อย่างถล่มทลาย รัฐบาลไทยรักไทยได้ส่งมอบนโยบายดีๆจำนวนมาก หลังจากนั้นในปี 2548 ก็มีการควบรวมเอาพรรคอื่นๆเข้ามามากขึ้นมากขึ้น รวบรวมเอาสสจากพรรคต่างๆเข้ามามากขึ้นมากขึ้น จนกลายเป็นพรรคการเมืองใหญ่เพียงพรรคเดียว แล้วชนะการเลือกตั้งในปี 2548 อย่างถล่มทลาย หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยา 2549 จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ 17 ปีผ่านพ้นไป สังคมไทยยังคงตกอยู่ในวิกฤตการณ์ทางการเมือง ทางเศรษฐกิจและสังคม พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ปีนี้ปี 2566 ปี 2566 สถานการณ์ทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคมเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมาก ความคิดความอ่านของพี่น้องประชาชน ของนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนคนรุ่นใหม่ ก้าวหน้าและแหลมคมมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น เราจะต้องไม่ยอมให้พวกเขานำการเลือกตั้งในปี 2566 นี้กลับไปสู่อดีต ทั้งอดีตแบบทศวรรษ 2520 และทั้งอดีตแบบทศวรรษ 2540 ครับ เราต้องไม่ปล่อยให้พวกเขาออกแบบนโยบายเศรษฐกิจแบบเดิมๆที่ในท้ายที่สุดแล้วก็จะไปสนับสนุนกลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มทุนขนาดใหญ่ปล่อยให้กลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มทุนขนาดใหญ่ขูดรีดเอากับค่าเช่าเศรษฐกิจของประเทศไทย เช่นเดียวกันครับเราต้องไม่ยอมให้นโยบายทางเศรษฐกิจถอยกลับไปเป็นเหมือนทศวรรษ 40 ที่เน้นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจขยายเค้กให้ก้อนใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วจึงค่อยนำเค้กเหล่านั้นมาแบ่งปันให้กับประชาชนคนฐานราก เราจะต้องไม่ปล่อยให้สภาพการทางเศรษฐกิจย้อนกลับไปเป็นแบบ 40 ที่พยายามทำให้เศรษฐกิจโตมองประชาชนเป็นเพียงลูกค้าสินค้าคอยช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ฐานรากแต่คนชนชั้นบนชนชั้นนำทางเศรษฐกิจยังคงขยายตัวเติบโตเรื่อยไปเรื่อยไปจนเกิดความเหลื่อมล้ำต่ำสูง พี่น้องที่รักทุกท่านครับเช่นเดียวกันเราต้องไม่ยอมให้การเมืองไทยถอยหลังไปเหมือนเมื่อทศวรรษ 2520 ที่เกิดมีพรรคการเมืองมากมายมหาศาลหรือที่เรียกกันว่าสหพรรค เสร็จแล้วแต่ละพรรคก็ไม่มีความคิดอุดมการณ์แจ่มชัดชัดเจนตั้งขึ้นมาเพื่อรวมตัวเป็นสสให้มากมีสสให้มากแล้วไปต่อรองแลกกับรัฐมนตรี เราจะไม่ยอมปล่อยให้สังคมไทยสังคมการเมืองไทยย้อนกลับไปเหมือนทศวรรษ 2540 ที่มีการควบรวมพรรคการเมืองจำนวนมากจนตัวเองกลายเป็นพรรคการเมืองใหญ่แต่เพียงพรรคเดียวแล้วในท้ายที่สุดในนั้นก็มีสารพัดมุ้งอยู่เต็มไปหมดสารพัดมุ้งก็จะพยายามต่อรองอยู่เช่นเคยแล้วเมื่อไรก็ตามเกิดวิกฤตการณ์เกิดรัฐประหารขึ้นมาเมื่อไหร่บรรดาคนที่รวบรวมมาเหล่านั้นก็ย้ายข้ามฝั่งข้ามฟากไปอยู่กับรัฐบาลเผด็จการทหารอีกวนเวียนแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พี่น้องที่รักทุกท่านครับเรา ต้องไม่ปล่อยให้ประเทศไทยย้อนกลับไปเหมือนเมื่อทศวรรษ 2520 ที่บรรดานักการเมืองสยบยอมสวามิภักดิ์ต่อชนชั้นนำจารีตประเพณี เข้าร่วมมือร่วมใจกับบรรดาขุนศึกศักดินาและนายทุนผูกขาด แล้วก็เข้าไปขอแบ่งเศษเนื้อข้างเขียงมาเพื่อเอามาทำทุนต่อยอดในทางการเมือง เช่นเดียวกันเราจะต้องไม่ปล่อยให้สังคมไทยย้อนกลับไปเมื่อทศวรรษ 2540 ที่ในท้ายที่สุดแล้วได้เสียงมามากมายมหาศาลเพื่อนำไปเจรจาต่อรองกับชนชั้นนำจารีตประเพณีแล้วสุดท้ายในท้ายที่สุดนั่นก็คือว่าเป็นเครื่องมือในการประกันชนชั้นนำจารีตประเพณีว่าพวกเขาจะอาสาเข้ามาจัดการเรื่องเศรษฐกิจและปากท้องเท่านั้นไม่แตะต้องโครงสร้างทางอำนาจทางการเมืองและสังคมชนชั้นใดก็อยู่ของชนชั้นตนเองไปอย่างมีความสุข แต่แล้วในท้ายที่สุดด้วยเสียงมากมายมหาศาลชนชั้นนำจารีตประเพณีก็กังวลก็เกรงกลัวและไม่ไว้วางใจเตะออกไปจากขั้วอำนาจอีก พี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ในปี 2566 ก็มีความพยายามคิดอ่านประเมินกันว่าพรรคการเมืองที่อยากชนะเลือกตั้งต้องทำด้วยวิธีการรวบรวมสสเข้ามาให้มากๆรวบรวมเอาคนที่มีโอกาสชนะเลือกตั้งเข้ามามากๆเสร็จแล้วก็ชนะเลือกตั้งและเข้าไปมีอำนาจรัฐได้ไปแบ่งรัฐมนตรีกัน เวลาพิจารณาว่าพรรคการเมืองจะเติบโตได้จะต้องมีปริมาณให้มากไม่คำนึงถึงความคิดอุดมการณ์ เวลาจะทำออกแบบนโยบายประเมินในทางการเมืองว่านโยบายเศรษฐกิจไหนจะประสบความสำเร็จ คิดถึงอดีตว่านโยบายเดิมทำกันอย่างไรนโยบายเดิมทำกันอย่างไรก็ทำแบบนั้นซ้ำไปอีก เวลาจะประเมินว่าใครชนะเลือกตั้งก็ดูว่าพรรคไหนรวบรวมสสเจ้าถิ่นเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เวลาเราจะลงคะแนนก็ถูกการข่มขู่การเชื้อเชิญบอกว่าให้ลงคะแนนกันอย่างมียุทธศาสตร์ให้ลงคะแนนเพื่อความป้องกันไม่ให้รัฐบาลชุดเดิมกลับมาได้อีกลงคะแนนเพื่อยุทธศาสตร์เพื่อเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี เวลาเราจะลงคะแนนเขาก็บอกว่าให้เราลงคะแนนด้วยความหวาดกลัวกลัวว่ารัฐบาลเดิมจะกลับมาไม่ต้องมาลงคะแนนด้วยความหวัง เวลาเราจะตัดสินใจใดๆทำพรรคการเมืองแบบมวลชนที่ทุกคนเป็นเจ้าของที่มีอุดมการณ์จุดยืนมั่นคงแน่นอนชัดเจนตรงไปตรงมาพวกเขาก็บอกว่าพรรคการเมืองแบบนี้อุดมคติเป็นไปไม่ได้ในประเทศไทย เวลาพรรคก้าวไกลออกแบบนโยบายการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตมากกว่า300นโยบายพวกเขาก็บอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเพ้อฝันไม่มีทางเกิดได้จริงในประเทศไทย เวลานักการเมืองจะมีอุดมการณ์ชัดเจนตรงไปตรงมาเขาก็บอกว่านักการเมืองแบบนี้ อ่อนด้อยประสบการณ์นักการเมืองแบบนี้ไร้เดียงสาไม่มีหนทางชนะ เวลาพรรคก้าวไกลเสนอนโยบายใดๆเขาก็จะบอกว่านี่คือพรรคสุดโต่งน่ากลัวอันตรายณเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาอันเหมาะสมให้รอต่อไปก่อน แล้วก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งขึ้นมามีอำนาจเดี๋ยวชนชั้นนำจารีตประเพณีไม่พอใจก็จะเอาออกจากอำนาจอีก ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดมานี้คือการใช้วิธีคิดกรอบคิดแบบเอาอดีตมากักขังอนาคต พวกเขาเอาเหตุการณ์ในอดีตทั้งหมดที่ผ่านมา มารวบรวมแล้วก็กักขังอนาคตไม่ให้เรากล้าคิดกล้าฝันถึงสังคมแบบใหม่ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสการเลือกตั้งใกล้จะมาถึงแล้ววันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ผมอยากจะเรียนเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศทุกท่านครับ พวกเรามาร่วมกันครับ มาร่วมกันทลายกรงขังแห่งอดีต มาร่วมกันเปิดทางเส้นทางอันเป็นไปได้แบบใหม่ในอนาคต ความทรงจำของอดีตเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ แต่ความทรงจำของอดีตมิใช่ปัจจัยชี้ขาดกำหนดความเป็นไปในอนาคต พวกเขาอยากอยู่กับอดีต แต่พวกเราณที่นี้ยังอยู่ในปัจจุบัน แล้วพวกเขายังอยากจะมีความสุขแบบเดิมๆในปัจจุบัน พวกเราจะสร้างโอกาสเส้นทางแบบใหม่ไปสู่อนาคต พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ขอให้พี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศ ร่วมมือกัน จับมือกัน ใช้การออกเสียงในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ใช้อำนาจสูงสุดที่เรามีอยู่ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ มาขีดเขียนออกแบบสร้างอนาคตใหม่ด้วยกัน อนาคตใหม่ที่กล้าชนกับต้นตอของปัญหา อนาคตใหม่ที่กล้าปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางอำนาจทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม อนาคตแบบใหม่ที่ยืนยันว่านโยบายเศรษฐกิจไม่อาจคิดแต่กระตุ้นเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียว แล้วแบ่งเศษเนื้อข้างเคียงให้ประชาชน แต่ต้องเป็นอนาคตใหม่ที่ต้องการสร้างระบบสวัสดิการพื้นฐานทั่วหน้าครบวงจรให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีตั้งแต่เกิดจนวันตาย อนาคตใหม่ที่ต้องการปฏิวัติการศึกษาให้กับทันยุคทันสมัย สร้างเยาวชนคนหนุ่มสาวออกมาเผชิญกับปัญหาแบบใหม่ในสังคมและของโลกได้ อนาคตใหม่ที่ต้องการการพัฒนาพร้อมๆกับการรักษาสิ่งแวดล้อม อนาคตใหม่ที่ต้องการปฏิรูปที่ดิน กระจายถือครองที่ดินทำกินให้พี่น้องประชาชน อนาคตใหม่ที่ต้องการยุติรัฐราชการรวมศูนย์เอาอำนาจกลับไปไว้ที่ท้องถิ่น อนาคตใหม่ที่เชื่อมั่นในความแตกต่างหลากหลายทางความคิดทางวัฒนธรรม ทางเพศ คิดต่างจะไม่เท่ากับการติดคุก อนาคตใหม่ที่ต้องการหยุดวงจรรัฐประหารไม่ให้เกิดขึ้นอีกในประเทศไทย อนาคตใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญให้กลายเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน ปรับเปลี่ยนสัมพันธภาพทางอำนาจของทุกสถาบันในรัฐธรรมนูญ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ การจะร่วมกันขีดเขียนอนาคตใหม่แบบนี้ได้เราต้องมีมวลชนอันไพศาลดุจดังผนังทองแดงกำแพงเหล็กสนับสนุนพวกเรา เขากำลังดึงเรากลับไปสู่อดีตแบบทศวรรษ 20 เขากำลังดึงเรากลับไปสู่อดีตสมัยทศวรรษ 40 ด้วยความเชื่อว่าอดีตนั้นมีความสุขด้วยความเชื่อว่าอดีตอันหอมหวนนั้นยังเดินหน้าต่อได้อีกในอนาคต พี่น้องที่รักทุกท่านครับขอให้พี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดใช้อำนาจของตนเองในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ กำหนดอนาคตใหม่ของตนเองด้วยกันให้ก้าวหน้าให้ก้าวไกลร่วมกันเลือกพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลายเลือกพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลายเลือกพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลายแล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับพี่น้องขอบพระคุณครับ
ใจเย็นใจเย็นพี่